ปาด
อีสาก
ทำความสะอาดแม่ง
เอ้อ
ม
กูทำความสะอาด
ี
โอ้เจ้าก็เจ้าก็ตีแห้งแท้
แม่งกู ปาดมึงคือนอนยังสั้น
ไม่ยังมาเอิญอีอ้วนมาเป็นหมานะวะมันบ่แม่นหมา
ทำความสะอาดเป็นไผ
มันบ่แม่นหมาดินี่
แล้วบอกว่านอนเป็นแต่สั่งเนาะลงมาเลยเบิ้ง
อย่าด่า
ลงมาบ่ลงมาบ่เหรอ
อย่าด่า
แม่นเสยเลยแม่นบ่ย้านเจ้าเจ๊ยง
อย่าด่า
มึงก็กล้าขึ้นมานอนเตียงเนาะเขาสากเนาะ
อย่าด่า
มึงมึงรู้มึงคือกล้าขึ้นมานอนเตียงนี่
อย่าด่า
มันกันนะ
แม่นตีมนดูแม่มันมันเสยเลย
อย่าด่า
มันบ่ได้ย้านครับเสียงด่า
อีก
อย่าด่า
เจ้าเลย
มึงนอนมันจะขี้แดกกันเนาะอืมอืม
ห้ามด่าและห้ามเอื้อที่สากว่าหมาพร้อม
อืมอืมอืมไปเลยไปเลยออกไปเลยมีละขน
มันบ่เจ็บดอกเจ้าตีมันจบเจอตี
ลุกเลยลุกเลย
อย่าด่า
อืม
ตีมันเลยแม่เจ็บแม่
แม่อย่าด่า อย่าด่าอย่าด่าหมอน่ะเจ็บไปแล้ว
มึงก็นะ ย่านกูบ่เดี๋ยวนี้
หนัง หนังล้วนๆเลย
อย่าด่า
อืมอืมอืมย่านกูบ่ย่านกูบ่อากาศเย็นกันเนาะเขามาเห็นหยังในห้อง
อย่าด่า มันสิญาติเจ้าอยู่
ฮะ
แม่เบิ่งอีมันหลับไปแล้วแม่
มึงรู้กี่ฝุ่นบ่น่ะฟังเป็นเพลงเนาะกูด่านี่เนาะลุกมาลุกลุกมาลุกมาลุกมา
อย่า อย่าเฮ็ดอ้วน
หนึ่ง
เมีย
หนึ่งสอง
ให้อ้วนมันนอนเก่งกันล่ะ
หนึ่งสอง
อย่าทับอ้วน
เฮ็ดบ่ได้ดอกสัว
เมียอย่าเฮ็ดอ้วน
หนึ่งสองครับบาดบ่ติ่งเลยบาด
แม่ก็แค่มาดูดฝุ่นไง มันแค่เอานี่สะบัดออกก็ได้แล้ว
เงินเดือนเดือนละหมื่นน่ะนะใส่หมดทุกอย่างทุกแนว
บ่รวมค่าอาหารดอกแม่บ่รวมค่าอาหารแม่เจ้าเดี๋ยวซื้ออาหารแม่ได้พร้อม
เงินเดือนเดือนละหมื่นใส่หมดทุกอย่างทุกแนวไปลูกไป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 ย่าไปตัดขนให้จักหน่อยไป
ตัดอีกแล้วบ่
เพราะว่าตัดบางนี้มันบ่งาม
ยามไหนมันสิยาวแล้วนี่
ตัดบางนี้เนาะ
บออย่าว่าอ้วนแม่บ่ให้อ้วนลง
ลงมาสวยลงมา
อืมบ่ให้อ้วนลง
อีสวยมันย่านอยู่เด้
บ่ให้อ้วนลง
ลงมาลงมา
บ่ให้อ้วนลง
แล้วเบิ่งบักกันนี่
ไผลงก็ได้บ่ให้อ้วนลง
เฮ็ดเซเวอยู่
ไม่อ้วนลง
ไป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 นอนกับยายข้างนอกไป
ไม่นอนอ่ะ นอนนี่เลย
ไป ไปเบิ่ง
แม่ไหมมันสะบัดใช่แม่
เบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่ขี้ฝุ่นนี่พุ่นอ่ะ
นี่มันลงละ
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะไปลูกไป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 เบิ่งนะขนพุ่นอ่ะ
ปีดไฟมันซองหนาอ้วน
อีวันลงมา
บ่ลง
กูสิตีแม่งทั้งสองคนนี่ละเดี๋ยวนี้ทั้งคนทั้งหมานี่ละเดี๋ยวนี้
อย่าเอื้อนอีอ้วนว่าหมาอ้วนบ่แม่นหมา
มันบ่ยานกูเลยตัวนี้
มันบ่ย้านเลย
ว้ายเขาสวยมันยานนี่เขาสวยมันยานเด้
บ่ลง อย่าลง อย่าลง
ฮะ
อย่าให้เว้าดีๆเว้าบนมวน
ใส่เบิ้งไปเบิ้งโอ้เก่งมึงขึ้นน่ะไฟอันนั้นไหม่หนวดมัน Happy birthday ไฟไหม่หนวดเนาะ
อืมไม่เอาไปไป ให้อ้วนนอนอยู่เนี่ยเอาไป
บ่แล้ว ไปไปเอามันออกไปพ่อแม่สิตัดมองนี้เห็นมัน
บ่แม่นเอาออกไป
ไปยัง
เอาอ้วนนอนน้ำเจงนี่แหละ
ป้ามึงเห็นหมาดีกว่ากูบ่
เออ ออกไป เออ
ไปลูกไป
ออกไป
ไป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 
ออกไปซะดีๆ แม่บอ อ้วนออกไปถ้าสัตว์อ้วนไปไปไปจะเอามันลงไหนจะเอาออกไปถ้าเจ้าเอา
ปวด
เอาลงไหนจะเอามันไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหนึ่งสองสามอันหนึ่งเอากอดคอยายหน่อยกอดคอมันปัญญาป้าถอดบ่ติ่งเนี่ย
เอาจะเอาลงไหนจะเอามันออกไป
พูดอะ ใจไงไปลูกไปไปหนึ่งสองสามหนึ่งเบิ่งบนหอยจับแล้วเบิ่งหนึ่งสองสาม
ไปซอยแล้วยกดูไป
หนึ่งสองตุ่ม
เฮ้ยจะมันลำบากลำบนชีวิต
ป้า พูดอะมาเบิ่งรถขี้ฝุ่นหนึ่งสอง
โอ๊ยอึดโอ๊ยอื้อ
เออส่วนมาตัว
อื้อ
ไปเลย
พูดอะขี้ฝุ่น
ชีวิตก็ลำบากลำบน
พูดอะพูดอะ
ฮึบอึบอึบออกก็ได้ขนาดได้นอนทั้งเตียงแล้วก็ยังไหลหนีอยู่วาสนา
พูดอะ ไปเลย
วาสนาหมาอ้วน
ข้างนอกเย็นลูกข้างนอกเย็น
เย็นยังไงแดดร้อนก็ตาย
ลง ลงมาได้ดิเจ๊งมาดิลงมาได้เจ๊ง.